นี่คือภาพบรรยากาศของการร่วมกันสืบสานแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ที่ท่านองคมนตรีพลากรสุวรรณรัตน์ร่วมด้วยหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อร่วมกันปล่อยบล็อกซีเมนต์เพื่อทำบ้านปลานะคะ และวันนี้ท้องทะเลไทยก็จะสะสมความอุดมสมบูรณ์ได้ยั่งยืนด้วยแนวพระราชดำริ ร่วมกันสร้างอาหารปลาในท้องทะเลไทย
แหล่งอาหารพระราชทานไว้ให้ทุกถิ่น ที่ทำกินดินป่าน้ำฟาร์มผลิตผล
ข้าพเจ้าก็เลยประชุมคณะกรรมการที่ตามเสด็จไปตามภาคต่างๆ ตอนนั้นก็มีคุณปลอดประสบ ดร.จรัญธาดา มีหลายคนช่วยกันคิด บอกก็ลองคิดทิ้งปะการังเทียมลงไปในน้ำก็จะทำให้มีปลามากขึ้น
11 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา วันนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระราชดำรัสที่ทำให้ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสรับรู้ถึงเรื่องราว โครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ยิ่งกว่านั้น การเสด็จลงเป็นองค์นำในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำได้นำไปสู่การร่วมการสานต่อแนวทางแห่งพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการจัดทำแหล่งอาหารสัตว์ทะเลหรือปะการังเทียมบ้านของปลา
เมื่อได้รับพระราชทานแนวความคิดในการสร้างกองปะการังเทียมขึ้นมาเนี่ยให้กรมประมงไปวางไว้ในพื้นที่ชายฝั่งก็ระยะประมาณ3ไมล์ทะเลถึงประมาณ5ไมล์ทะเลเนี่ยอุปกรณ์ก็มีทั้งแท่งคอนกรีตสี่เหลี่ยมตู้รถไฟหรือว่าจะเป็นรถถังที่ปลดประจำการจากกองทัพบกรถบรรทุกขยะที่กรุงเทพมหานครทุกอย่างนี้ก็นำมามอบให้กรมประมงจัดลงไปวางเป็นกองกองไว้ในพื้นที่ทรายที่ราบเรียบ จึงทำให้ปริมาณปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นใน 2-3 ปีเนี่ยมาก ปลาบางพันธุ์บางชนิดที่หายากแล้วก็หายไปจากพื้นที่เขาก็ว่ายน้ำกลับมาอยู่ที่นี่ นะครับและเมื่อมีปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย ชาวบ้านก็จับปลาได้มากขึ้นไปขายได้มากขึ้น
มีราษฎรถวายฎีกา นะฮะ บอกว่า ตอนนี้หากินฝืดเคืองมากเพราะว่าจับปลาไม่ได้เพราะคนที่นี่เขาเป็นประมงพื้นบ้านหมด นะฮะแล้วก็ออกไปเนี่ยไม่คุ้มค่าน้ำมัน มี ราษฎรจิตอาสาซึ่งเป็นนักดำน้ำต่างๆเนี่ยเขาก็มาช่วย ในเรื่องการ maintenance คือหมายถึงว่าเราทิ้งจากปะการังเทียมไปแล้วเนี่ยบางทีเรืออวนลากเข้ามาอะไรต่ออะไรอวนก็ไปติด นะฮะแล้วก็คลุมอยู่ทำให้เสียหาย ต่อประชากรปลาที่นั่น เขาก็มีการไปตัดรื้อซึ่งมีการกระทำอย่างต่อเนื่องทุกปี นะฮะก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันยังคงอยู่ได้
ต่อมาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2544 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสณ บ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี และต่อมาในปีพุทธศักราช 2545 หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันสนองพระราชดำริดำเนินการฟื้นฟูระบบนิเวศสัตว์น้ำโดยการจัดสร้างปะการังเทียมด้วยตู้รถไฟท่อคอนกรีตแท่งคอนกรีตรถยนต์และรถถังที่ไม่ได้ใช้แล้วโดยการปล่อยลงสู่ทะเลเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยให้สัตว์ทะเลได้หลบภัย วางไข่และแพร่พันธุ์ภาพฝูงปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายอยู่ตามซากวัสดุซึ่งได้กลายมาเป็นเสมือนบ้านของสรรพชีวิตแห่งท้องทะเลที่เห็นนี้คงบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่ได้ฟื้นคืนกลับมา ที่สำคัญวันนี้ได้สะท้อนผ่านภาพแห่งความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตามรอยพระราชดำริจัดสร้างปะการังเทียมบ้านของปลาโดยการนำแท่งคอนกรีตหรือบล็อกซีเมนต์ที่กรมประมงได้ออกแบบเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กโปร่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เห็นอยู่นี้ทิ้งลงทะเลโดยการจัดวางวัสดุบนพื้นทะเลให้สัตว์น้ำอยู่อาศัยเป็นการเลียนแบบธรรมชาติในลักษณะกองหินใต้น้ำหรือซากเรืออับปางซึ่งมักพบว่ามีสัตว์น้ำชุกชุมโดยใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทาน
นี่ก็คือ การเตรียมบล็อกซีเมนต์นะคะ เพื่อที่จะยกลงไปวางตามจุด ที่ทางผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้กำหนดจุดไว้แล้ว เพราะแต่ในแต่ละจุดในการที่จะวางบล็อกซีเมนต์เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับกระแสน้ำพิกัดตำแหน่งเพื่อไม่ไปขัดขวางของการเดินเรือนะคะ เพราะฉะนั้นแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้านี้จะยั่งยืนนะคะ
ประชาชนเขาบอกว่าทิ้งลงไปทิ้งลงไปแล้วขยะเศษสนิมหรืออะไรล่ะคะเราจะวิธีการ
ไม่มี ไม่มีไงเราพิสูจน์ทราบว่ามันไม่เกิดขึ้นเพราะทิ้งไว้สักปีเดียวมันก็จะมีพวก ปะการังธรรมชาติพวกพืชในน้ำสาหร่ายทะเลมาเกาะหมดเลยนะครับสนิมเหล่านี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดมลพิษต่อท้องทะเล ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยต่อสัตว์ทะเลด้วย
มาตรการในการสร้างบ้านปลาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของนานา น่านน้ำสากลไหมคะ
ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาเอาอย่างเรานะฮะ อเมริกาเริ่มทิ้งรถถังแล้วตอนนี้ เริ่มจมเรือแล้วผมก็ว่า ประเทศเราทำมาก่อน10 ปี
แนวพระราชดำรินี้ยั่งยืน
10ปีทำมาก่อนแน่นอนฮะ
เป็นที่ยอมรับ และคงอีกไม่นานที่แนวปะการังเทียมจากแท่งคอนกรีตที่ได้ร่วมกันทิ้งลงวางแนวปะการังในครั้งนี้ได้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ให้สัตว์น้ำได้อาศัยหลบภัย วางไข่และแพร่พันธุ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นที่สำคัญนี่คือภาพแห่งความสัมฤทธิ์ผลในการนำพลังมวลชนราษฎรชาวใต้ทุกหมู่เหล่าได้รวมพลังสามัคคีดูแลเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทย
รักชาติไทย
และวันนี้นะคะคนไทยคงได้ภาคภูมิใจกับภาพความสำเร็จของแนวพระราชดำริโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสเพราะนี่คือโครงการต่อยอดไปสู่แนวความคิดสากล ซึ่งปัจจุบันได้ร่วมกันพัฒนาน่านน้ำของตนเองเพื่อเป็นคลังอาหารที่อุดมสมบูรณ์เลี้ยงคนในประเทศอย่างยั่งยืน และนี่คือแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ไทยอันเป็นที่ยอมรับเป็นสากล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สวัสดีค่ะ